สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋ามีเมนูเดิมๆ นะคะ คือแกงอ่อม แกงอ่อมหนังหมูนะคะ แกงอ่อมหนังหมูใส่ฟักทอง รสชาติบ่ค่อยเผ็ด เนื่องจากยายจ๋า ย่าก็บ่ได้กินเผ็ดนะคะเพื่อนๆ ผักที่ใส่ไม่มีอะไรมากนะคะ มีใบชะพลูแล้วก็ผักต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอม หมูก็เปื่อยแน่บ่เปื่อยแน่ ย่าสิยำได้อยู่บ่บุ แต่น้องฟ้ายำหนังหมูดูนี่ อร่อยมากเพื่อนๆ ฟักทองมันๆ เจ๊จ๋าซื้อมา เจ๊จ๋าซื้อมาลูกหนึ่งแกงสามครั้งสี่ครั้งเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะคะ ฟักทองมันมากนะคะ ผักของยายจ๋าก็มีชะพลูแล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ เครื่องเคียงแกงอ่อมธรรมดานะคะ บ่ได้มีหยังวิเศษวิโสอีหยังดอกค่ะ แกงอ่อมธรรมดาแต่อร่อย อร่อย อร่อย อร่อยไผอร่อยมันนั่นแหละเพื่อนๆ รสชาติที่ยายจ๋าปรุงแต่งก็คือรสชาติกลางๆ นัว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  อาหารบ้านๆ นี่ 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 ตอนใหญ่ๆ เลยนะคะ เป็นกระพุ้งแก้มหมูเนาะค่ะ เป็นกระพุ้งแก้มหมูแล้วก็หูหมูอะนะคะเพื่อนๆ กระพุ้งแก้มหมูแล้วก็หัวหมูนะคะเพื่อนๆ ก็ยังบ่ถึงขนาดว่าอันเปื่อยดีไหม แต่กึดกึดกึดกำลังดีนะคะ แม่นบ่ล่ะ ให้ลูกสาวชิมบ่ กึดกึดกำลังดี เหมาะเฮ็ดแจ่วเปรี้ยวเนาะนางเนาะ ทำแจ่วเปรี้ยว อร่อย ให้ลูกสาวชิม ให้ลูกสาวชิมแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับเย็นนี้ก็เป็นแกงอ่อมหมูแล้วก็นึ่ง แกงอ่อมหมูแล้วก็นึ่งปลาส้มนะคะเพื่อนๆ ส่วนปลาส้มมาเป็นอาหารที่ค้างเมื่อคืนนะคะ เพราะมันตัวใหญ่ เราก็ทำหลายเมนูนะ ยายจ๋าทำเมนูละนิดละหน่อยมากินนำกัน แล้วก็มันก็ ปลาส้มก็จะแบ่งมาก็เป็นอาหารของวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะคะ ที่แวะมากินแกงอ่อมหมูใส่ผักอีเลิศ ผักนางเลิศนี่นะคะเพื่อนๆ อร่อยนัวครัวยายจ๋าอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆ นะคะ อาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆ อร่อยแบบบ้านๆ นะคะ เชิญชวนพี่ๆ เพื่อนๆ มากินข้าวแลงข้าวงายกับยายจ๋านะคะ มากินข้าวแลงนะคะ ข้าวแลงแปลว่าข้าวเย็นนะคะเพื่อนๆ อาหารเย็นเมนูเย็นวันนี้ของยายจ๋า แกงฟักทองใส่หมูนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทั้งบ้านใกล้เรือนเคียง พี่ๆ เพื่อนๆ ฝั่งยุโรปทุกเขตทุกพื้นที่นะคะ พี่ๆ น้องๆ พี่ๆ น้องๆ บ้านใกล้เรือน ลูกเอาส้อมมาจอบสิซิมอีกแล้วเพื่อนๆ แซ่บ แซ่บอยู่ว่าซั่น พี่ๆ น้องๆ บ้านใกล้เรือนเคียง ฝั่งพี่ฝั่งน้อง พี่ๆ เพื่อนๆ ทุก ซับ ยอดซับยอดวิวนะคะ มาเด้อ มากินแกงอ่อมหมูใส่ผักอีเลิศ ผักนางเลิศบ้านเรานะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ